นี่คือโอกาสสุดท้ายที่ไทยและกัมพูชาจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจรุนแรงขึ้นหากไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสำคัญสี่ประการนี้แต่มาดูกันว่าเรื่องราวจะพัฒนาไปอย่างไรและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปความจริงที่ซ่อนอยู่หลังการเจรจาครั้งนี้ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านโดยสิ้นเชิง เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งในหมวดการเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช พอลิทิกส์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีโดยเริ่มจากคำกล่าวของพลโทอดุลย์บุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ระบุชัดเจนว่านี่คือโอกาสสุดท้ายสำหรับการสนทนาระหว่างกองทัพบกไทยและกัมพูชาหากไม่ยึดถือปฏิบัติตามสี่ข้อสำคัญก็ให้คอยเฝ้าดูว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเขายืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะมีการถอนอาวุธที่มีพลประจำปืนออกไปยกเว้นกำลังรบหลักเนื่องจากอาชีพทหารนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทายจากหลายด้าน ในวันนั้นที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพลโทอดุลได้เปิดเผยความก้าวหน้าของการพูดคุยระหว่างกองทัพบกไทยและกัมพูชาโดยกองทัพภาคที่สองของไทยได้เดินทางไปหารือกับภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชาซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินตามข้อตกลงที่รัฐบาลไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกันผ่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อก่อนหน้านี้ในกรอบของรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของกองทัพบกก็ได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่สองดูแลการหารือในสี่ประเด็นหลักโดยเฉพาะเรื่องการเคลื่อนย้ายอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนหรือเฟสเพื่อให้เป็นระบบและโปร่งใสเริ่มต้นจากเฟสแรกคือการถอนอาวุธประเภทจรวดและปืนใหญ่ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรขึ้นไปภายในกำหนดเวลาเพียงยี่สิบเอ็ดวันเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นจะมีตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายหรืออาจเป็นคณะผู้แทนจากอาเซียน เอ โอ ที อาเซียน Oversight Team ซึ่งเป็นทีมงานจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ และดูแลให้การดำเนินการเป็นไปตามข้อตกลงเข้ามาตรวจสอบว่าทั้งสองประเทศปฏิบัติตามจริงหรือไม่และเมื่อเสร็จสิ้นจะมีการเผยแพร่รายละเอียดอย่างครบถ้วนว่ามีอาวุธอะไรถูกถอนออกไปบ้างเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนว่าทหารทั้งสองฝ่ายกำลังทำตามที่ตกลงกันหากยังคงไม่เชื่อก็ยากที่จะหาวิธีอื่นมาบอกได้ เมื่อถูกถามว่าประชาชนอาจไม่สูญเสียความเชื่อมั่นในทหารไทยแต่กลับไม่เชื่อมั่นฝ่ายกัมพูชาพลโทอดุลก็ตอบอย่างมั่นใจว่าต้องเชื่อมั่นในกระบวนการนี้เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันอย่างจริงจังเขายืนยันได้เลยว่าถ้าคุยกันในระดับสูงขนาดนี้แล้วยังไม่ทำตามก็คงไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นข้อถกเถียงเมื่อถูกถามว่าหากฝ่ายกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงจะทำอย่างไรพลโทอดุลก็กล่าวว่าให้คอยเฝ้าดูเพราะเขาเองก็ไม่รู้แน่ชัดว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อการคุยกันได้ลงลึกถึงระดับรัฐบาลและไปถึงแม่ทัพภาคในการกำหนดขั้นตอนการถอนอาวุธที่มีพลังทำลายสูงเหล่านี้สำหรับเฟสที่สองจะเป็นการถอนอาวุธที่มีพลังทำลายลดลงมาอีกขั้นหนึ่งส่วนเฟสที่สามจะรวมถึงการถอนรถถังด้วยซึ่งจำนวนและวิธีการยังอยู่ในช่วงการหารือกับแม่ทัพภาคที่สองเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้อง องค์ ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีการเปิดด่านชายแดนแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหลังจากการถอนอาวุธเสร็จสิ้นแล้วทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมประเมินอีกครั้งว่าความเป็นศัตรูต่อกันได้ยุติลงจริงหรือไม่เพื่อเดินหน้าสู่การร่วมมือและสันติภาพที่ยั่งยืนในบริเวณชายแดนซึ่งนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่มีบางคนที่สงสัยว่าการประเมินนี้เพียงพอหรือไม่และอาจมีข้อพิพาทซ่อนอยู่ เมื่อถูกถามว่าส่วนของกำลังทหารจะมีการลดจำนวนลงด้วยหรือไม่พลโทอดุลก็อธิบายว่าอาวุธต่างๆจะมีทหารที่ปฏิบัติหน้าที่คอยดูแลถ้าเราถอนอาวุธออกไปก็ต้องลดจำนวนคนลงไปด้วยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่สัมพันธ์กันแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกำลังรบหลักอย่างทหารม้าหรือทหารราบเขาย้ำอีกครั้งว่าการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่มีขั้นตอนที่ซับซ้อนรวมถึงการจัดเก็บและขนย้ายซึ่งต้องอาศัยระเบียบราชการไม่เช่นนั้นอาจถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนย้ายลับๆดังนั้นหากมีรถบรรทุกอยู่แล้วก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าจำนวน มากเกินไปก็อาจต้องจ้างบริษัทเอกชนมาช่วย เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างเมื่อถูกถามว่ากองทัพไทยต้องเผชิญกับการรับมือในหลายด้านนอกจากเรื่องต่างประเทศแล้ว ยังมีภายในประเทศด้วยพลโทอดุลก็กล่าวว่าอาชีพทหารนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทายโดยพื้นฐานแล้วเป็นเรื่องของกรรมหรือโชคชะตาที่ต้องเผชิญซึ่งเป็นการเตือนใจให้เราตระหนักถึงความยากลำบากที่ทหารต้องรับผิดชอบในสถานการณ์ต่างๆแต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียงกันบางคนอาจมองว่านี่เป็นโอกาสจริงๆสำหรับสันติภาพแต่ก็มีข้อสงสัยว่าการถอนอาวุธเพียงอย่างเดียวจะเพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศคุณคิดอย่างไร การเจรจาครั้งนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือที่แท้จริงหรือว่ามีความเสี่ยงที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจไม่รักษาคำมั่นสัญญาและนำไปสู่ความตึงเครียดใหม่และถ้าหากไม่ปฏิบัติตามจริงๆแล้ว ผลที่ตามมาอาจรุนแรงกว่าที่คิดคุณเห็นด้วยหรือไม่แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นเพื่อไห ห่อเราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ